สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่อง พาไปมั่วชาแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับก็ จะทำพาท่านผู้ชมนะครับไปชมพระสวยๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ที่ตอนนี้นะครับกำลังเป็นกระแสที่กำลังแรงมากๆเลยนะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าใครจะมองไงครับแต่ผมว่า พระนี้เป็นพระที่สวยมากนะครับก็เลยเช่าหาบูชากันมานะครับไม่ได้ลุ้นนะครับก็คือ ประมูลนะครับแล้วก็ได้มานะครับด้วยราคาที่ไม่กี่บาทนะครับแต่ว่าศรัทธานั้นเต็มเปี่ยมนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับเหรียญที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็คือเหรียญพยัคฆ์มหาอำนาจนะครับสร้างปี 2563 นะครับเดี๋ยวมาดูด้านในว่าเป็นยังไงนะครับอย่างที่บอกไปว่านะครับลุ้นไปแล้วนะครับมีคนลุ้นไปแล้วแต่ว่าเขาก็เอานำมาประมูลกันนะครับแล้วรู้สึกชอบนะครับด้วยสีด้วยหรืออะไรด้วยนะครับก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับด้านในเปิดกล่องนะครับ ท่านผู้ชมเป็นไงฮะ ใครๆเห็นใครๆก็ชอบครับ นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่าสะดุดตาสะดุดใจมากๆเลยนะครับเหรียญนะครับอ่ะในนี้มาดู นะครับรายละเอียดนะครับรายละเอียดในของพระนะครับเดี๋ยวแกะซีลสักนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ ชื่อเหรียญพยัคฆ์มหาอำนาจนะครับต้องบอกว่าแค่ชื่อเหรียญก็ดีแล้วนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองทิพย์ นะครับเป็นเหรียญทองทิพย์ นะครับลงยาสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ลงยาส้มตรงจีวรนะครับต้องบอกว่าสวยมากๆอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับต้องบอกว่าผมเห็นแล้วผมอดใจไม่ไหวเลยครับต้องเช่าหาบูชามานะครับ แล้วก็ให้เอานำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็โอ้โห ดูพยัคฆ์ข้างล่างก่อนนะครับว่า มีความสวยงามนะครับวิจิตรศิลป์มากๆเลยนะครับเหรียญนี้ นะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็ เป็นทรงนั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็มียันล้อมรอบนะครับ นะฮะ นี่เป็นด้านหน้านะครับวันนี้มาดูด้านหลังถ้าท่านผู้ชมได้เห็นด้านหลังท่านผู้ชมจะได้บอกว่าสวยมากนะครับมาดูพร้อมๆกันเลยครับปึ้งปึ้ง นะครับดูครับ เป็นไงครับ นอกจากจะมีสิงห์แล้วนะครับก็ยังมีพญาครุฑนะครับที่อยู่ด้านหลังอีกไม่พอนะครับเหรียญนี้ ยังมีนะครับเลขโค้ดที่ ดีอีกนะครับ12นะครับโค้ด12นะครับ หาที่ไหนได้ครับโค้ด12นะครับ มี โค้ดพอพานนะครับ นะครับ แล้วตรงนี้นะครับมีโค้ดอะไรก็ยังมองไม่แน่ใจนะครับ แล้วตัว แล้ว พญาครุฑเนี่ยนะครับก็มีความสวยสดงดงามทีเดียวที่เป็น เหรียญทองทิพย์นะครับท่านผู้ชม นะครับ มาดูด้านข้างนะครับด้านข้างเป็นเหรียญขอบตัดนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้ไม่น่ามีเก๊ครับเพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่นะครับไปสร้างปี2563แล้วก็ เป็นที่นิยมไหมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับชอบ หรือยังไงรุ่นไหนนะครับก็เช่าหาบูชากันมานะครับส่วนตัวผมแค่เห็นก็สะดุดตาแล้วครับก็เลยต้องเช่าหาบูชามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับรุ่นนี้ นะครับต้องบอกว่าสวยสดงดงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ลองเช่าหาบูชากันมาครับราคายังไม่แพงนะครับ ก็หลวงพ่อพัฒน์ช่วงนี้ก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ ต้องแล้วแต่ความชอบความศรัทธาของท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนดีทุกรุ่นครับดีทุกรุ่นต้องบอกเลยหนึ่งนั้นนะครับเพราะท่านได้ปลุกเสกเองกับมือนะครับก็สำหรับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ